รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ร่วมสนับสนุนโดย ร่วมสนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปักหมุดจุดเกษตรค่ะ ปุ๊กสมาพรชูกิจพร้อมด้วยทีมงานมาแล้วค่ะ วันนี้เช่นเคยนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินและปักหมุดทั่วไทย กับเรื่องราวดีๆมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวทางด้านการเกษตร วิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมนะคะ เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมที่ทันสมัยและที่สำคัญพลาดไม่ได้เลย นั่นก็คือนโยบายและก็โครงการต่างๆ จากภาครัฐนั่นเองค่ะ วันนี้ในช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดต เรื่องราวที่น่าสนใจกันก่อน มีอะไรน่าสนใจบ้างติดตามได้ในช่วงนี้ รอบรู้ To Thailand ค่ะ นายชูชาติรักจิต อธิบดีกรมชลประทานเป็นประธานการแถลงข่าว สรุปการบริหารจัดการน้ำฤดูแล้ง ปี 2566/2567 พร้อมรับมือฤดูฝนปี 2567 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์และ Facebook Live กรมชลประทาน โดยมีนางสาวกรวีสิทธิชีวภาค อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา และนายเดชเล็กวิชัยรองอธิบดีกรมชลประทาน เข้าร่วมการแถลงข่าวในครั้งนี้ ซึ่งกรมชลประทานได้มีการดำเนินงานปฏิบัติตาม 10 มาตรการรับมือฤดูฝน ปี 2567 พร้อมเฝ้าระวังและติดตามสภาพอากาศ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง เป็นไปตามแผนงานที่วางไว้ พร้อมเดินหน้าเตรียมบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝนอย่างเต็มศักยภาพ เน้นกักเก็บน้ำสำรองไว้ใช้ในฤดูแล้งต่อไปให้ได้มากที่สุด รวมทั้งวางแผนป้องกันอุทกภัย เพื่อลดผลกระทบ และบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ตามนโยบายของรัฐบาล และนโยบายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ช่วงฤดูฝนนี้ ในมาตรการที่กรมชลดำเนินการ คือหลักการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝนนะครับ เราจะใช้น้ำฝนเป็นหลักก่อนนะครับ น้ำจากอ่างเก็บน้ำต่างๆ จะเป็นตัวเสริม ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ เพราะเราต้องการที่จะเก็บน้ำในอ่างให้มากที่สุดนะครับในช่วงฤดูฝน เพื่อไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งปีถัดไป เพราะนั้นถ้าเกิดฝนทิ้งช่วงไม่ว่าจะเป็นมิถุนากรกฎาในช่วงที่ข้างหน้านี้นะครับ ปริมาณน้ำสำรองในแหล่งเก็บน้ำของกรมชลประทาน ที่ผมได้นำเรียนว่าขณะนี้เรามีน้ำในอ่างของเราอยู่ประมาณ 55% ทั้งประเทศ น้ำในส่วนนี้ก็จะไปช่วยส่งนะครับให้กับพื้นที่เกษตรที่อยู่ในเขตชลประทานได้อย่างเพียงพอนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของฝนทิ้งช่วงนะครับ มิถุนากรกฎาก็คงไม่ต้องกังวลนะครับ เรามีน้ำสำรองเพียงพอ
ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเอลนีโญลานีญา ปัจจัยเหล่านี้มันจะเป็นตัวเสริมเนื่องจากว่ามันการเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินี้มันเป็นเรื่องของความแปรปรวนจากบรรยากาศมีความผิดปกติ แล้วก็อุณหภูมิน้ำทะเลมีความผิดปกตินะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติทั้งสองนี้จากการศึกษาดูนะคะว่า ตัวปัจจัยนี้ที่จะทำให้มีผลกระทบกับบ้านเราส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของอุณหภูมินะคะถ้าเกิดเป็นปรากฏการณ์เอลนีโญแล้วเนี่ยอุณหภูมิบ้านเราจะสูงกว่าปกติ ถ้าเป็นปรากฏการณ์ลานีญาแล้วเนี่ยผลกระทบกับบ้านเราเนี่ยโอกาสที่จะอุณหภูมิต่ำกว่าปกตินะคะ แต่เรื่องของฝนเนี่ยมันก็มีส่วนด้วยเหมือนกันเนื่องจากมันมีสภาพอากาศความผิดปกติของบรรยากาศกับมหาสมุทรใช่ไหมคะ แต่เรื่องของฝนบ้านเราอ่ะอย่างที่บอกทุกครั้งเลยว่ามันไม่ใช่ตัวสองตัวนี้ที่จะทำให้ฝนมากฝนน้อยนะคะ ตัวร่องความกดอากาศต่ำตัวหย่อมความกดอากาศต่ำตัวพายุหมุนเขตร้อน แล้วก็ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม แนวพัดสอบของลมเหล่านี้มันก็จะมีเป็นปัจจัยเอื้อที่ทำให้เกิดลักษณะอากาศของบ้านเราเป็นตัวเสริมทำให้ฝนบ้านเราเพิ่มหรือน้อยนะคะ
นายณัฐกิจของทิพย์ อธิบดีกรมการข้าว ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวแห่งชาติ และศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมสนับสนุนเกษตรกร ลดการเผาไหม้ตอซังในนาข้าว เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ในดิน ซึ่งทางกรมการข้าวมีมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ในการย่อยสลายตอซัง ให้หยุดการเผาในพื้นที่ไร่นาของตนเอง โดยกรมการข้าวได้พัฒนาจุลินทรีย์ที่มีความเข้มข้นสูง ที่จะสามารถใช้ย่อยสลายตอซังในนาข้าวได้ภายใน 7 วัน และเกษตรกรสามารถติดต่อขอรับเชื้อจุลินทรีย์ได้ฟรี ที่สถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวแห่งชาติ จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อลดต้นทุนการผลิต ลดสภาพหมอกควันในภูมิอากาศ และยังช่วยเพิ่มแร่ธาตุให้กับดินในพื้นที่ของเกษตรกรอีกด้วย
ก็ต้องขอบคุณ สถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวนะครับ แล้วก็ทีมงานทุกคน แล้วก็นักวิชาการ ของกรมการข้าวที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันผลิตสารย่อยสลายตอซังนะครับเพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับเนื่องจากว่าเรามีมาตรการไม่ให้พี่น้องเกษตรกรคือหยุดการเผาในไร่นาของตัวเองเนี่ยเราก็ต้องมีมาตรการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรว่าเราจะหาอะไรมาทดแทนแล้วก็มาช่วยเหลือเกษตรกรในการย่อยสลายตอซังได้อย่างไร วันนี้กรมการข้าวได้พัฒนาจุลินทรีย์ขึ้นมานะครับปกติแล้วเนี่ยจุลินทรีย์ตัวนี้จะย่อยสลายได้เนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาในการทำปฏิกิริยาแล้วก็ฉีดพ่นลงในนาข้าวเนี่ยอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่าครึ่งเดือนหรือว่าประมาณ2สัปดาห์ขึ้นไปแต่วันนี้กรมการข้าวนี่ได้พัฒนาจุลินทรีย์ที่มีความเข้มข้นสูง
ทั้งนี้นางสาวอมรรัตน์อินมั่นผู้อำนวยการสถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวแห่งชาติกล่าวว่าทางสถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวแห่งชาติได้พยายามที่จะคิดค้นหาเทคโนโลยีที่จะเข้ามาลดปริมาณ PM 2.5 โดยสาเหตุหลักๆมาจากการที่เกษตรกรได้มีการเผาฟางจึงเป็นที่มาของการคิดค้นเทคโนโลยีที่จะทำอย่างไรให้เกษตรกรไม่เผาฟาง
ก็ได้มีการคิดค้นในส่วนของจุลินทรีย์ชีวพันธุ์ที่จะมาช่วยในการย่อยสลาย ตอซังหรือย่อยสลายฟางในนาข้าวนะคะ ซึ่งจุลินทรีย์ตัวนี้จากที่เราเคยใช้จุลินทรีย์หลาย ๆ ตัวมาเนี่ยนะคะ ก็พบว่าจะใช้เวลาในการย่อยสลายค่อนข้างนานประมาณ 2 อาทิตย์หรือ 3 อาทิตย์นะคะในการย่อยสลาย ก็เลยได้คิดค้นจุลินทรีย์ที่สามารถย่อยสลายฟางได้ภายในเวลา 7-10 วันนะคะ ก็มีประสิทธิภาพค่อนข้างดีแล้วก็เป็นการเพิ่มปริมาณธาตุอาหารให้กับนาข้าวได้ด้วยนะคะ ลดการใช้ปุ๋ยเคมีได้ถึง 20-30% นะคะ
เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 นายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันสถาปนากรมพัฒนาที่ดิน ครบรอบ 61 ปี จัดขึ้นในหัวข้องาน 61 ปีพัฒนาที่ดิน เกษตรกรทำกินอย่างยั่งยืน โดยมีคณะผู้บริหาร หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานเครือข่ายด้านการพัฒนาที่ดิน หมอดินอาสา และเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดินเข้าร่วม ณ กรมพัฒนาที่ดิน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า ขอแสดงความยินดีและชื่นชม ในความสำเร็จของกรมพัฒนาที่ดิน ในวาระครบรอบวันสถาปนา ปีที่ 61 กรมพัฒนาที่ดิน ที่มีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟู และพัฒนาทรัพยากรดินให้อุดมสมบูรณ์ ตามนโยบายรัฐบาล ในการขับเคลื่อนภาคการเกษตรไทย ร่วมขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้บรรลุเป้าหมายในการสร้างรายได้ให้เกษตรกรเพิ่มเป็น 3 เท่าใน 4 ปี โอกาสนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบโล่รางวัลเชิดชูเกียรติแก่หน่วยงานบุคคลดีเด่น และหมอดินอาสาดีเด่น ประจำปีพ.ศ.
2567 ด้านนายปราโมทยาใจอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินกล่าวว่า กรมพัฒนาที่ดินดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์เป็นองค์กรอัจฉริยะทางดิน เพื่อขับเคลื่อนการใช้ที่ดินอย่างเหมาะสม 15 ล้านไร่ ภายในปี 2570 ได้ดำเนินงานพัฒนาทรัพยากรดินและที่ดิน และวางแผนการใช้ที่ดินอย่างเป็นระบบ รวมถึงพัฒนาเครือข่ายพัฒนาที่ดิน หมอดินอาสา กลุ่มเกษตรกร และสนับสนุนการพัฒนา ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาที่ดินทั่วประเทศ เร่งเดินหน้าขับเคลื่อนงานตามนโยบายรัฐบาล และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกร โดยมุ่งมั่นพัฒนาที่ดิน เพื่อให้เกษตรกรใช้ประโยชน์ที่ดินได้อย่างเหมาะสมและยั่งยืน
ในส่วนของภารกิจของกรมเนี่ยผมเรียนตรงๆว่าที่ผ่านมาเนี่ยกรมพัฒนาที่ดินเป็นกรมหนึ่งที่มีความสำคัญในการที่จะต่อยอดนโยบายของท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อยู่แล้วนะครับในการเพิ่มยกระดับรายได้ของพี่น้องเกษตรกร3เท่าใน4ปีผ่านทั้ง9นโยบายนะครับกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปในที่ประชุมว่าเป็นคล้ายๆกับเป็นฟาวเดชั่นเป็นการวางรากฐานนะครับในการที่จะจัดสรรหรือแม้แต่กระทั่งการพัฒนาที่ดินทำกินเนี่ยให้มีความอุดมสมบูรณ์นะครับพอที่ดินอุดมสมบูรณ์แล้วมีแหล่งน้ำเพียงพอแล้วเนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็จะสามารถใช้ที่ดินที่อยู่ในประเทศไทยของพวกเราเนี่ยครับที่มีอยู่เยอะแยะมากมายเนี่ยในการไปต่อยอดในการไปปลูกพืชในการไปเลี้ยงสัตว์นะครับ
เรื่องราวน่าสนใจไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะคะคุณผู้ชมในช่วงหน้าช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยเคล็ดลับนะคะกับไอเดียดีๆไอเดียเด็ดๆรออยู่พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมด้วยกันค่ะ